โอ้โห โอ้โห
เบาเบาพอเบา <laughs>
torque ดีมากคันนี้
เอา ว่าไง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอีกแล้ว
บาสบิ๊กไบค์ยูทูบครับผม
YouTube Channel นะฮะ
ไม่แนะนำเยอะเพราะว่าเจอกันทุกคลิปแล้ว
ครับผมวันนี้
ตอนนี้ผมอยู่กับ
อะไร
คาวาซากิ Z หกร้อยห้าสิบ ครับผม เป็นน้องแรดนะครับใหญ่สุดของสองสูบนะ ถ้าจะเป็นสี่สูบก็เป็น เก้าร้อย ไปเลย แล้วก็เล็กกว่านั้นก็เป็น
ครับ
Z สามร้อย ไปเลยครับผม
ครับผม
อ่ะ คันนี้ก็บอกสเปคก่อน เป็นสองสูบเรียงนะครับ จากโรงงานแรงม้า หกสิบ ตัวนะ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนเรื่อง torque ก็บิดติดมือดี แรงหน้าหงายกันเลย ข้อดีของสองสูบนะครับ ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ให้ดูตำหนิก่อนแล้วกันนะซื้อ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตำหนิก็คือพวกรอยขีดรอยข่วนต่างๆ อันนี้ไม่ใช่รอยขีดนะ รอยสติกเกอร์รอยกาวของชิว
อันนี้ชิลเปลี่ยนได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับผม
อ่าไม่เกี่ยวกัน
แล้วก็ยางตรงกลางล้นๆ แต่ว่าตรงริมเต็ม
อ่า
เพราะมันเติมแข็งนะ ไม่เป็นไร
ใครใครจะไปขี่ริมบ้านเลยระยาเขาขี่ตรงกลางดิ
เฮ้ย ก็ต้องเติมอ่อนๆหน่อยกับ
เอาเหรอ
service ให้แล้วกัน
เออ
นะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวแบบหมุดแปะ
อันนี้ อันนี้
ปกติผมว่าไฟแปะนี่หลืบแล้วนะเจอไอ้นี่เข้าไป
อันนี้ โอ้โห
นึกว่าด้วนครับผม
เดี๋ยวเปิดเปิดดิเปิดดิลองเปิดดิเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห แม่งเอ้ย ใครสั่งใครสอน
เดี๋ยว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 เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมฮะ
โอ้พอพอได้พอได้เขาคิดว่าเขาคิดว่าไฟกระพริบ
นิดหน่อย มันมันให้เห็นเฉพาะข้างๆกันดี
โอ้โห
นะผมตัวนี้ก็สภาพโดยรวมโอเคดี ตามอายุการใช้งานนะผมรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แท้นะผมไม่มีกอตำหนิผมให้ดูทุกที่นะผม
ครับ
ก็โอเคของแต่งก็จะมีตัวสติกเกอร์ล้อนะครับผม ไม่ช่วยอะไรนอกจากสวยอย่างเดียวนะดิสเบรกคู่เป็นปั๊ม
อ่านะครับ
Nissin สอง pot ทำงานร่วมกับ เอ บี เอส นะโช้คแบบ telescopic พะนะ
หา
telescopic
ธนาเอาเหรอโอ้ยไม่รู้
ถูกแล้ว ไอ้อันนี้โหลดโช้คลงครึ่งนิ้วเอ้ย
ไม่ถึง
ครึ่งเซน
เซนหนึ่ง
เซนหนึ่ง
รถทำไมเซนหนึ่งเนี่ย
โหลดเพื่อ
รถเพื่อ
เออนะผมแต่ว่า
ผมว่าแล้วทำไมผู้ขี่
ผมสังเกตแล้วผมว่าแฮนด์มันน่าจะดึงลงหน่อยนะ
เหรอ
มันจะให้ดูหมอบหน่อย
อ๋อ
เออเป็น Z หกร้อยห้าสิบที่อารมณ์เหมือนโซนิก
โซนิก
เพื่อนะครับผมอันนี้ก็ตาม step เจ้าของเก่าแล้วกัน
ขี่บิ๊กไบค์ยังไงให้เหมือนโซนิก
ใช่แม่งรถคันเป็นแสนที่เหลือคันละสี่หมื่นนะแล้วก็ตัว fairing นะครับผมก็ลอกติ๊กเกอร์ออกตามสไตล์เด็กแว้น
ครับ
ได้กันล้มข้างของ Revolution มาด้วย
อะไรอะไรนะอะไรนะ
อ่ากันกันล้มข้างของ Revolution
Revolution นะครับ
ก็กันล้มแปะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่านะครับ
อ่าถ้ากันสไลด์ก็ช่วยประมาณหนึ่งห้องเครื่องปลอดภัย แต่แต่ว่า
ครับผม
fairing ไม่น่าจะเหลือหมายถึงความเร็วหนึ่งร้อยนะ แล้วล้มอ่ะเออตอนนี้ก็คอท่อจะเป็นคอท่อของแต่งงานเลสเชื่อมนะครับ
อ่า
ร่องรอยตามการใช้งาน แต่ไม่ทะลุไม่ซึมแน่นอน
อืม
เนาะคันนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ตรงที่ปลายท่อ Akrapovic Shorty Kevlar นี่ของแท้ก็ต้องมีอยู่ สองสามหมื่น
อืม
อันนี้ไม่แท้ครับงานไทย
งานไทยงานไทย
สองพันเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นะคอท่อสองนิ้วก็ซื้อมาสวมเปลี่ยนได้เลยนะผมข้อดีของท่อไทยอย่างนี้แหละเปลี่ยนได้ตลอดนะเปลี่ยนกี่ทรงก็ได้
สองพัน ถูก ถูกไงใช้ถูก
เออแต่ performance แม่งเหมือนเดิมแหละ เออนะนี่ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับดิสเบรกเดี่ยวเอ่อปั๊มนิชชินเนาะแล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังหนังด้านนะครับผมมันจะเกาะตูดหน่อย
อ่า
ถ้าหนังไม่ด้านก็จะลื่นพืด
ปึ๊ดโอ้ย
นะ
เบาะเบาะเบาะอะไรกี่ตอน
สองตอนนะผมนะสองตอนจบ
สองตอน ตอนแรกอ่ะ
อ่าตอนแรกตอนแรกอยู่นี่ฮะ
เหรอไอตอนสองเหรอ
อ่าพอพอครับพอครับ
เมื่อกี้ก็บอกนะมา
มุก มุกไม่หา
ดูกินนี้จะเป็นบอยไหมเอาเอา
วิธีการเปิดเบาะนะผมเสียบกุญแจที่ตูดขันแล้วก็งัดมันขึ้นมา
นะ ตูดตูดตูดไหนตูดคนหรือตูดรถ
อ่าตูดรถนะผมตูดคนมันจะเสียวเกินไป
อะไรวะตูดคน
ผมไม่ให้ดูเยอะนะแต่ว่ารถผ่านมาสามปีสี่ปีแล้ว
โอ้โห
คู่มือศูนย์ยังอยู่อ่ะคุณลองนึกดูแล้วกันว่ามันโอเคขนาดไหน
นะ นี่นะแซดแซดหกห้าศูนย์แถมถุงยางให้ด้วย
ใช่ ใช่ เฮ้ยถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกเอาเหรอโอ้โห
นะอันนี้เป็นถุงแท้จากร้านเจ๊เกียวครับผม
เจ๊เกียว
กูมั่วไปมั่วไปเรื่อยอ่ะแต่สเปคพูดถูกนะ
เออ
เออ
เอาก็นิดนิดน้อยๆซีเรียสเครียดทำไมเอาเปรียบได้อีกเอาเอาเอาเฮ้ย
เออ
เฮ้ยพอแล้วพังแล้ว
ปิดได้ไม่ซ้ำซ้ำตติยมปิสามสามดี
นะเออ
อ่ะโอเคผมมาดูมาดูเลขไมล์บ้าง ตัวนี้เกจวัดก็เหมือนตัว Z เก้าร้อยตัวโฉมสิบแปด สิบเก้าเลยนะ
อืม
ก็คือวัดรอบนะผมเป็นกึ่งอนาล็อกดิจิตอล
อ่า
อ่าเลขไมล์แท้หมื่นแปดนะ
ครับผม
ถามว่าเยอะไหมโอ้กับรถสามปีนี่ก็ไม่เยอะนะ
ใช่ สี่ปีแล้วสิบเจ็ด
สี่เออ
ปีเนี่ยเปลี่ยนสี่ปีแล้ว
เกือบเกือบสี่ปีก็วิ่งเฉลี่ยปีละห้าหกพันอ่ะ
อ่า อืม
อ่าส่วนของแต่งก็มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับผมปรับระดับได้
อืม อืม
ตัวนี้จะงานดีกว่าพวกเอ่อ Racing Power หน่อยคือสีมันจะไม่ไม่ค่อยลอก
อ่า
ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับผมฟังราคากันดีกว่านะ
ราคา
ระเหี่ยหูกันมานานแล้ว
เปิดราคาที่เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ผมเท้าถ้าเป็นของใหม่น่าอยู่ประมาณสองเก้า สองเจ็ด ของใหม่นะในในปีนั้นตอนนี้มือสองนะครับคุณได้ขับในราคาสามร้อยซีซีเลย
อ่า อ่า ครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
โอ้โหย
ราคาเท่า r3 ปีใหม่ตอนนี้เลย
ได้หกห้าศูนย์
ได้หกห้าศูนย์
อาสามอะไรสามร้อย
สามร้อย
อันนี้หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
ป่ะ แม่
torque เยอะกว่าม้าเยอะกว่าอัตราการกินน้ำมันไล่เลี่ยกันการ
ครับ เออ
service ไล่เลี่ยกันเพราะมันไม่ทิ้งกันมากเรื่องราคา
เป็นยังไง <laughs>
ไซส์ยางห่างกันสองสามไซส์
โอเค
นะครับผมคันนี้ก็ดาววางดาวเริ่มต้นแค่ เก้าพัน
ครับ
ค่าใช้จ่ายนะจัดไฟแนนซ์
ฟรี
ภาษีพรบน้ำมันเต็มถัง
ฟรี ฟรี ฟรี
service น้ำมันเครื่อง
ฟรี
อะไรที่เสื่อมเสีย service หมด
ฟรี
จัดส่งถึงบ้าน
ฟรี
จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน
ฟรี
ทุกรายการฟรีครับผม
ฟรีอ้าวฟรีเลย
ตบมือครับรออะไร
เอามาเลย
ตบมือแล้วก็คันนี้ เงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามออกได้ดาวเก้าพัน
ครับ ครับผม
อ่าไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องกู้ร่วมออกคนเดียวเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ผ่อนแค่สี่ปีนะ
ครับ
ผ่อนแค่งวดละ สี่พันห้าร้อย สี่ปี
ครับผม
ผ่อนเบานะครับผม
อ่า
บางคนไปออก พี ซี เอ็กซ์ มือหนึ่งนะ
อ่า
วางดาวหมื่นเก้าผ่อนสี่พันหนึ่งอยู่สามปี
ครับ อ่า
คันนี้วางดาวถูกกว่าหมื่นหนึ่งแต่ว่าผ่อนนานกว่าหนึ่งปีได้หกร้อยสิบไปครับ อยากจบไม่อยากเจ็บเลือกคันนี้ครับผม
อ๋อ ครับผม
เจอกันคลิปหน้า
ว่าไง
วันนี้สวีดัต
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ ร้อนว่ะหิวน้ำ